ยังคงอยู่ในส่วนขั้นตอนที่สามนะคะ ต้องบอกว่าในส่วนขั้นตอนนี้ลูกค้าจะได้เรียนรู้ในส่วนของการจัดการเพิ่มเติมแล้วก็แก้ไขรูปภาพค่ะ ซึ่งสามารถที่จะไปเพิ่มเติมพัฒนานะคะ และต่อยอดให้เว็บไซต์ของคุณมีความสวยงามมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ถัดมาค่ะ ให้ลูกค้าทำการเลือกรูปกระดาษสองแผ่น เสร็จแล้วให้คลิกไปที่เมนูเกี่ยวกับเราค่ะ ปิดฟังก์ชันกากบาททิ้ง ก่อนแก้ไขทุกครั้ง ทำการรีเช็คแท็บด้านบนค่ะ ว่าเราอยู่ที่หน้าเกี่ยวกับเราแล้วจริงหรือเปล่า เสร็จแล้วนะคะ ระบบจะขึ้น default ของฟอร์มรูปแบบขึ้นมาให้ ดังนั้นถ้ามันเป็นบล็อกหรือกรอบต่างๆเหล่านี้ ที่ลูกค้าไม่ต้องการวิธีการลบออกง่ายมากเลยค่ะ ให้ลูกค้าทำการคลิกที่กรอบที่ไม่ต้องการ แล้วเลือกเป็น delete ค่ะ ตอบใช่ฉันต้องการ ในทุกๆกรอบทิ้งได้เลยนะคะ ระบบก็จะทำการลบกรอบเดิม หรือแบบฟอร์มเดิมที่ระบบมีการเตรียมรูปแบบทิ้งไว้ให้ เราก็จะคงเหลือในลักษณะหน้าว่างเปล่าแบบนี้ ในเครื่องมือนี้หน้าของเกี่ยวกับเราค่ะ ทางหนิงเองจะสอนในส่วนของการลงรูปภาพในลักษณะของ Image Gallery หรือที่เรียกว่าภาพสไลด์ในรูปแบบทั้งสไลด์ อัลบั้ม รวมไปถึงการเขียนข้อความลงในส่วนของอัลบั้ม วิธีการนะคะ ให้ลูกค้าทำการคลิกที่ไอคอนจอคอมพิวเตอร์ค่ะ จะมาในส่วนของเครื่องมือที่สามกันแล้วนะคะ ก็คือ Image นั่นเอง ให้ลูกค้าทำการคลิกที่เมนู Image ค่ะ เสร็จแล้วลากคำว่าอัลบั้มรูปภาพ มาวางตรงคำว่า Drop Zone หรือพื้นที่วางให้เป็นเส้นปะแบบนี้ ห้ามทางลูกค้าโยนลงไปตรงพื้นที่ขาวเด็ดขาดนะคะ ไม่ฉะนั้นมันจะไม่พบการวางข้อมูลค่ะ คลิกแล้ววางตรงพื้นที่ Drop Zone เสร็จแล้วปล่อยเมาส์ค่ะ นี่คือรูปแบบของ Image Gallery หรือรูปแบบที่ประกอบไปด้วยภาพเคลื่อนไหวต่างๆ เรามาลองเรียนรู้กันที่เครื่องมือตัวแรกกันเลย นั่นก็คือรูปแบบภาพสไลด์นั่นเอง ให้ลูกค้าทำการเลือกรูปแบบที่หนึ่งค่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อยระบบจะปรากฏหน้าต่างขึ้นมาให้ลูกค้าทำการเลือกไฟล์ต่างๆ ดังนั้นก่อนที่จะทำในขั้นตอนนี้ ลูกค้าจะต้องมีการเตรียมภาพ ไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นของร้าน รายละเอียดต่างๆ เพื่อดึงดูดในส่วนของการเข้าถึงข้อมูล และมีการตกแต่งภาพที่มีขนาดเท่ากันแล้วนะคะ เสร็จแล้วให้ลูกค้าทำการเลือกไอคอนเลือกไฟล์ค่ะ แล้วไปโฟลเดอร์เพื่อเลือกรูปภาพที่ลูกค้าเตรียมเอาไว้ อย่างตัวอย่างนี้หนิงขออนุญาตยกตัวอย่างใส่ภาพประมาณ สาม ภาพนะคะ วิธีการเลือกภาพที่เราต้องการแล้วหากภาพอยู่ในพื้นที่ที่ไกลกันเราสามารถที่จะคลิกรูปที่หนึ่งค่ะ กดปุ่ม Control ทิ้งเอาไว้เลือกรูปที่สองและรูปที่สาม สี่ ห้า ตามที่เราต้องการได้เลย เสร็จแล้วกดปุ่ม Open ค่ะ ระบบก็จะทำการโหลดรูปภาพที่เราเลือกขึ้นมาทันทีอัตโนมัติ ในลักษณะของอัลบั้ม โหลดมาเสร็จแล้วฟังก์ชันในส่วนของเครื่องมือนี้ จะมีรูปแบบให้ลูกค้าเลือกเล่นมากมายเลย อาทิเช่นนะคะ หากลูกค้าทำการคลิกที่ไอคอนภูเขากับพระอาทิตย์ค่ะ ระบบจะทำการโชว์ตัวอย่างรูปที่ปรากฏด้านขวานี้ ให้เราเห็นรูปแบบแบบนี้ ดังนั้นเมื่อโชว์ตัวอย่างแล้วค่ะ กับลูกค้าบางรายต้องการสลับตำแหน่ง วิธีการง่ายมากเลยในการสลับตำแหน่งนะคะ อย่างตัวอย่างเช่นหนึ่งต้องการสลับตำแหน่งรูปภาพที่สามไปอยู่ตำแหน่งที่หนึ่ง วิธีการคือคลิกที่ภาพลำดับที่สามให้เป็นสีน้ำเงินค่ะ แล้วลากวางในลักษณะของมุมทแยงเพื่อที่จะนำวางตรงช่องคำว่าสลับตำแหน่งนี้ให้เป็นสีเขียวลักษณะนี้ เสร็จแล้วปล่อยเมาส์นะคะ เพียงเท่านี้ค่ะ ภาพในตำแหน่งที่สามก็จะมาปรากฏอยู่ตำแหน่งที่หนึ่งอัตโนมัติ ถัดมาค่ะ ฟังก์ชันในลักษณะของเอฟเฟกต์ต่างๆ อันนี้จะเป็นรูปแบบของเอฟเฟกต์ที่ระบบ ITOPPLUS รองรับทั้งหมด หากลูกค้าต้องการดูรูปแบบว่าตัวอย่างเอฟเฟกต์เป็นแบบไหนบ้าง เลือกไปแล้วมีการใช้งานในลักษณะไหน ลูกค้าเองสามารถเข้าดูตัวอย่างได้ที่จาก demo สี่เก้าแปด นะคะ itopplus dot com ตามนี้ได้เลย ระบบจะมีการโชว์ตัวอย่างที่เรียกว่า เอฟเฟกต์รูปภาพ ปรากฏแบบนี้นะคะ ให้ดูในลักษณะของตัวอย่างต่างๆ เพื่อที่จะนำมาปรับใช้ ซึ่งเอฟเฟกต์ต่างๆนี้ ทุกๆแพ็กเกจจะได้รับฟรีนะคะ เป็นฟังก์ชันที่เราเสริมให้กับทางลูกค้า กลับมาที่ Back End หลังบ้านนะคะ อย่างตัวอย่างนี้หนิงขออนุญาตเลือกเป็นตัว Apollo นะคะ แถบด้านขวาจะมีในเรื่องของ การกำหนดระยะเวลาเปลี่ยนภาพค่ะ ซึ่งรูปแบบของสไลด์นี้ก่อนหน้านี้ที่เคยแจ้งไปว่ารูปแบบสไลด์ค่ะ สามารถที่จะกำหนดระยะเวลาเปลี่ยนภาพได้อย่างเช่น สาม วินาทีแล้วเปลี่ยนก็สามารถใส่ตัวเลขที่ต้องการได้เลย รวมไปถึงถัดมาค่ะ ความสูงภาพ ลูกค้าสามารถที่จะปรับเปลี่ยนความสูงภาพตามที่ต้องการได้ด้วยนะคะ อย่างตัวอย่างนี้หนิงขออนุญาตใส่ความสูงเป็น สี่ร้อยห้าสิบ พิกเซลนะคะ เสร็จแล้วเรียบร้อยให้ลูกค้าทำการกดปุ่มบันทึกสีเขียวด้านล่างได้เลย เพียงเท่านี้ค่ะ เราก็จะได้รูปภาพสไลด์สวยๆขึ้นมา แต่หากใครที่กดบันทึกแล้วเรียบร้อย มีการเปลี่ยนใจ อยากจะกลับไปแก้ไขภาพ หรือกลับไปแก้ไขในด้านของความสูง ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะคะ ให้ลูกค้าทำการคลิกที่อัลบั้มที่เลือกภาพตรงกลางหนึ่งครั้งค่ะ เสร็จแล้วใส่คำคลิกตรงคำว่าตั้งค่านั่นเอง ระบบจะปรากฏกลับมาที่หน้าจอเดิมค่ะ ให้ลูกค้าทำการปรับเปลี่ยนความสูงค่ะ รวมไปถึงจะเป็นการลบภาพทิ้งนะคะ โดยการคลิกที่ปุ่มลบ ระบบก็จะลบภาพที่ไม่ต้องการทิ้งออกไป แล้วทำการกดปุ่ม เลือกไฟล์รูปใหม่ที่ต้องการได้เลย ลักษณะนี้เสร็จแล้วได้ทุกอย่างตามที่ต้องการแล้วก็กดปุ่มบันทึกด้านล่าง เสร็จแล้วเรียบร้อยสามารถที่จะบันทึกการแสดงผล มุมบนขวานะคะ แล้วไปรีเฟรชดูในหน้าที่ลูกค้าทำการแก้ไขได้เลย อย่างตัวอย่างนี้ก็คือหน้าเกี่ยวกับเรานั่นเอง เห็นไหมคะ เพียงเท่านี้ลูกค้าก็จะได้รับการตกแต่งรูปภาพในลักษณะของรูปสไลด์ และถูกปรับเปลี่ยนตามระยะเวลาที่ต้องการ นั่นก็คือ สาม วินาทีนั่นเอง กลับมาที่ Back End หลังบ้านนะคะ ส่วนเสริมพิเศษค่ะ หากทางลูกค้ามีการตกแต่งภาพสไลด์แล้ว ต้องการที่จะเชื่อมโยงลิงก์ไปยังหน้า Facebook หรือที่เรียกว่าลิงก์ภายนอก รวมไปถึงลิงก์ภายในเว็บ ก็สามารถทำได้ง่ายๆเช่นเดียวกันค่ะ เพียงแต่ลูกค้าคลิกที่รูปอัลบั้มรูปภาพ คลิกที่ไอคอนรูปโซ่ตรงนี้หนึ่งครั้งค่ะ ระบบจะขึ้นตัว Pop-up Link Manager ขึ้นมาเพื่อให้ลูกค้าทำการเชื่อมโยงลิงก์ไปยังหน้าที่ต้องการได้เลย สมมุติสินค้าตัวนี้คือหน้าที่จัดทำในเรื่องของโปรโมชั่นหรือข่าวสารแล้วกันนะคะ ก็จะสามารถเลือกหน้าให้ลิงก์ไปยังข่าวสารค่ะ แล้วเราก็ทำการกดปุ่มบันทึก สังเกตเห็นได้เลยว่าภาพสไลด์ที่เรามีการใส่ลิงก์นะคะ นั่นก็คือภาพที่สองนั่นเอง โซ่ก็จะมีการผูกลิงก์แบบนี้อยู่ ในลักษณะนี้ หากเป็นการใส่ลิงก์ผิดก็สามารถคลิกปุ่มลบลิงก์แล้วทำการผูกลิงก์ใหม่ได้ ดังนั้นค่ะ ในส่วนของภาพสไลด์ต่างๆเหล่านี้ หากลูกค้าทำการใส่ในจำนวนหลายๆภาพ ก็สามารถทำการลิงก์แต่ละภาพไปยังหน้าหรือเมนูต่างๆที่ต้องการได้หมดทุกภาพเลยนะคะ โอเคค่ะ ถัดมาเรายังคงอยู่ในส่วนของเครื่องมือที่เรียกว่าอัลบั้มรูปภาพเหมือนเดิม มาเรียนรู้ในส่วนของลักษณะอัลบั้มรูปภาพในแบบของการลงรูปอัลบั้มกันบ้าง วิธีการเดิมเลยนะคะ ให้ลูกค้าทำการคลิกที่ไอคอนรูปจอคอมพิวเตอร์ค่ะ ไปที่ Image ค่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อยให้ทำการลากอัลบั้มรูปภาพ มาวางตรงพื้นที่ drop zone ด้านล่าง ให้เป็นเส้นปะเหมือนเดิมนะคะ แล้วทำการปล่อยเมาส์ เราเรียนรู้ในรูปแบบของอันแรกไปแล้วนะคะ ข้ามมาเรียนรู้ในรูปแบบของแบบที่สามกันบ้าง นั่นก็คือรูปแบบอัลบั้มรูปภาพนั่นเอง ซึ่งฟังก์ชันนี้ค่ะ มีไว้สำหรับให้กับลูกค้านำไปปรับใช้ในเมนูประเภท ผลงานของเรา รีวิวสินค้า หรือที่เป็นภาพกิจกรรมต่างๆ คลิกที่ไอคอนรูปนี้ได้เลยนะคะ เสร็จแล้วเรียบร้อยระบบก็จะปรากฏขึ้นมาเป็นหน้าต่างให้ลูกค้าทำการเลือกไฟล์ ซึ่งฟังก์ชันนี้ค่ะ สามารถทดลองใส่ไฟล์ได้แบบไม่จำกัดเลย ซึ่งตัวอย่างนี้หนิงขออนุญาตใส่สักประมาณ สิบถึงยี่สิบ รูปภาพนะคะ วิธีการคือให้ลูกค้าทำการกดปุ่มเลือกไฟล์สีเขียวค่ะ เสร็จแล้วเลือกรูปภาพที่มีการตกแต่งในขนาดที่เท่ากันแล้วจากคอมพิวเตอร์ได้เลยนะคะ กดโหลดลงมาเข้าสู่ระบบค่ะ เห็นไหมคะ จากสิ่งที่เราเลือกระบบจะทำการโหลดขึ้นมาเลยทีเดียวอัตโนมัติ และเช่นเดิมค่ะ ตัวระบบนี้สามารถที่จะคลิกที่ไอคอน ภูเขากับพระอาทิตย์ เพื่อที่จะดูตัวอย่างรูปภาพ รวมไปถึงสลับตำแหน่งตามที่ต้องการได้เช่นเดียวกันนะคะ เสร็จแล้วเรียบร้อยความแตกต่างของฟังก์ชันในลักษณะอัลบั้มรูปภาพนี้ค่ะ เกิดจากแท็บด้านบน หากลูกค้าต้องการที่คลิกที่รูปแล้ว pop-up ขยายใหญ่ ให้ลูกค้าทำการคลิกที่แสดงภาพใหญ่หนึ่งครั้งค่ะ ถ้าเราไม่ต้องการขอบภาพก็สามารถที่จะเอาติ๊กถูกนี้ออกได้เลยนะคะ การตั้งค่าตรงนี้ค่ะ ระบบจะให้เราตั้งค่าว่าในหนึ่งหน้าเว็บไซต์หากต้องการรูปภาพตรงนี้ เวลาที่เราลงอัลบั้มผลงานเยอะๆ เราต้องการตัดจำนวนรูปอยู่ที่กี่รูป อย่างตัวอย่างนี้หนิงขอสักประมาณ แปด รูปนะคะ ความสูงภาพหน่วยเป็นพิกเซลก็สามารถกำหนดได้ค่ะ ถัดมาค่ะ การแสดงผลในลักษณะของมือถือ ลูกค้าสามารถเลือกโหมดเปิด เพื่อเป็นการให้มือถือโชว์เป็นในลักษณะแบบคู่คือหนึ่งแถวโชว์เป็นสองภาพได้ ถัดมาค่ะ ภาพต่อแถวที่เป็นแนวนอน ลูกค้าสามารถกำหนดได้ว่า ภาพต่อแถวต้องการโชว์ตั้งแต่หนึ่งภาพถึงห้าภาพตรงนี้อยู่จำนวนเท่าไหร่ อย่างตัวอย่างนี้หนิงขออนุญาตเป็นแถวละสองภาพนะคะ ตั้งค่าทุกอย่างเสร็จแล้วเรียบร้อย มาดูกันที่แถบด้านซ้ายกันบ้างนะคะ เป็นการตั้งค่าระยะห่างภาพค่ะ อย่างตัวอย่างนี้ขออนุญาตปรับเป็นความกว้างสัก ห้า พิกเซล ส่วนฟังก์ชันที่เป็นเอฟเฟกต์ค่ะ อันนี้ขอเลือกเป็นรูปแบบ Apollo เหมือนเดิมนะคะ เสร็จแล้วให้ลูกค้าทำการกดปุ่มบันทึกได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้ระบบก็จะทำการโหลดรูปภาพขึ้นมาในลักษณะออโต้อัตโนมัติตามจำนวนแถวนะคะที่เราต้องการ ดังนั้นเหมือนเดิมค่ะ พอเราเห็นตัวอย่างรูปแบบแล้วเราจะยังรู้สึกว่าความสูงหรือฟังก์ชันต่างๆ ยังไม่ตอบโจทย์ทางด้านของความสวยงาม ลูกค้าก็สามารถที่จะกลับไปตั้งค่าใหม่ได้อีกครั้ง โดยวิธีการคลิกหนึ่งครั้งที่อัลบั้มค่ะ ไปที่แท็บตั้งค่าค่ะ แล้วทำการปรับความสูงหรือเซตข้อมูลต่างๆ ตามที่ลูกค้าต้องการได้เลย อย่างนี้หนึ่งเปลี่ยนเป็นความสูง สี่ร้อยห้าสิบ บันทึกใหม่นะคะ เห็นไหมคะ เราก็จะได้รูปภาพอัลบั้มตามที่เราต้องการแล้ว เสร็จแล้วให้ลูกค้าทำการกดปุ่มบันทึกการแสดงผล กลับไปรีเฟรชดูที่หน้าเว็บตัวเองนะคะ รูปภาพนี้นะคะ ก็จะปรากฏเป็นลักษณะอัลบั้มขึ้นมาต่อๆกันในลักษณะนี้เพื่อให้ทางลูกค้าได้คลิก next หรือ back กลับนะคะ ในรูปแบบถัดๆไปตามรูปที่ต้องการดูข้อมูลได้เลย เพียงแต่มีเทคนิคและหลักการทำที่จะแนะนำกับทางลูกค้านิดนึงค่ะว่า ก่อนที่เราจะทำการโหลดรูปภาพในลักษณะของอัลบั้มนี้ ให้ลูกค้าทำการปรับหรือทำการ Image Size รูปภาพจากโปรแกรม Photoshop หรือโปรแกรมอื่นๆ เพื่อทำการปรับให้ภาพมีขนาดความสูงที่เท่ากันก่อน เพื่อความสวยงามในการจัดวางข้อมูลนะคะ เทคนิคถัดมาค่ะ จะเป็นในรูปแบบของที่เราจะลองทำการเขียนรายละเอียดหรือข้อความลงไปในอัลบั้มรูปภาพ อย่างตัวอย่างของลูกค้าท่านนี้นะคะ อันนี้ลูกค้าทำการลงข้อมูลค่ะ แต่จะใส่เป็นลักษณะรูปภาพไปหรือเอาเมาส์ไปแตะนะคะ แต่ถ้าเป็นในรูปแบบของลักษณะที่ใส่ข้อความ เดี๋ยวเรามาทดลองใส่กันดูนะคะ ว่าเป็นในรูปแบบไหนได้บ้าง ให้ลูกค้าทำการกลับมาที่ Back End หลังบ้านเหมือนเดิม ในฟังก์ชันของอัลบั้มรูปภาพ เราจะเห็นได้เลยว่าจะมีรูปที่เป็นปากกากับกระดาษลักษณะนี้อยู่ ให้ลูกค้าทำการคลิกหนึ่งครั้ง แล้วเลือกคำว่าแก้ไขตัวอักษรค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ระบบจะทำการขึ้นข้อความคำว่าพิมพ์ข้อความหัวข้อที่นี่ จากการที่เราคลิกตรงนี้นะคะ อย่างตัวอย่างถ้าหนิงใส่เป็นอ่ะโปรโมชั่นลดราคา ในข้อความตรงนี้นะคะ ฟอนต์ตรงนี้สามารถที่จะปรับเปลี่ยนสีโครงสร้างต่างๆ ใส่สีพื้นหลังตามที่เราต้องการแบบนี้ได้เลย เปลี่ยนชื่อฟอนต์ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะอ่ะประมาณนี้ เสร็จแล้วนะคะ ให้ทำการกดปุ่มบันทึกการแสดงผล เดี๋ยวเราจะไปลองดูข้อเปรียบเทียบค่ะ ว่าถ้าเราทำการลงตัวรูปภาพปกติกับใส่ข้อความจะแตกต่างกันอย่างไร เห็นไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นข้อความที่ใส่แล้วปรากฏทับลงไปในรูปอัลบั้มเลย เมื่อคลิกขยายก็จะเห็นแต่รูป ดังนั้นข้อความนี้ลูกค้าก็สามารถที่จะไปปรับเปลี่ยนข้อความตามช่วงโปรโมชั่นหรือตกแต่งให้มันเป็นข้อความที่เชื่อมโยงไปในทิศทางเดียวกันกับรูปภาพได้อีกด้วยนะคะ และจุดที่สำคัญค่ะ จากที่เราตั้งค่าว่าให้หนึ่งหน้าโชว์แค่แปดรูป เห็นไหมคะ สอง สี่ หก แปด ระบบจะทำการตัดที่บล็อกแรกอยู่ที่แปดรูป และจะมีการขึ้นไอคอนในลักษณะนี้ปรากฏขึ้นมาให้ว่าหน้าที่สองนะคะ หน้าที่ สาม แบบนี้เรื่อยๆ หรือลูกค้าสามารถที่จะคลิกไปหน้าสุดท้ายเลยก็ได้ ดังนั้นถ้าเรามีการโหลดรูปครบจำนวนหน้าที่เราตั้งค่าค่ะ รูปก็จะทำการปรากฏขึ้นครบตามรูปแบบหรือจำนวนที่เราตั้งค่าไว้เช่นเดียวกัน
ค่ะสำหรับลูกค้าที่มีคำถามหรือข้อสงสัย สามารถติดต่อได้ทาง Customer Service หรือ Call Center ของทาง ITOPPLUS ตามข้อมูลการติดต่อด้านล่างนี้เลยนะคะ รวมไปถึงสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารทางแฟนเพจ Facebook ของทาง ITOPPLUS ค่ะ อย่างไรแล้วในส่วนของคลิปถัดไป ใครที่ต้องการดูหรืออัปเดตคอร์สออนไลน์ก็สามารถติดตามในส่วนของคอร์สออนไลน์ของเราได้เลย ทางช่อง Channel ของเราหรือคลิปวิดีโออื่นๆนะคะ